ขยะวันนั้นเอาไปทิ้งกันหรือยังไม่รู้ จะได้มาหาดู อันนี้มาจากไหน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวทุกท่านนะฮะ นี่ขณะนี้ฮะ 5:59 น.นะฮะ เช้าวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม 2564 ในขณะนี้ก็ หลวงตาบุญชื่นท่านก็กำลังจะออกรับบิณฑบาตนะฮะ บริเวณด้านหน้าของที่พักสงฆ์เดี๋ยวดูผ่านต้นไผ่กันไปแล้วกันเนี่ย แอบดูผ่านช่องต้นไผ่ไปก่อนนะฮะ ก็มีคณะศรัทธานะฮะ ชาวบ้านเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 คนได้นะฮะรอกันอยู่ นะครับ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบที่พักสงฆ์นะครับของท่าน มีบ่อน้ำนะฮะมีท้องทุ่งนาของตามั่น ตามั่นก็เป็นพี่ชายของตาบุญชื่นนะฮะ ตามั่นเนี่ยวัย78 ปีแล้ว วิวทิวทัศน์นี่สวยสดงดงามจริงนะฮะ จันกายครับสวัสดีครับจันกายยามเช้านะฮะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายดีไหมฮะ
สนิทเลย
สนิทเลยนะฮะ นอนดึกป่ะฮะเมื่อคืนนี้
4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มกว่านะฮะ
สนิทเลยที่ไม่
นี่ฮะนี่นอนที่เถียงนาที่เห็นด้านหน้านี้เนี่ยจันกายเขาก็จะกางกดนอนเขาอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ก็เป็นคุณตั้มดัมซิ่งคุณตั้มดัมซิ่งฮะสวัสดีฮะ
เดี๋ยวครับ
แต่ เป็นไงฮะนอนหลับสบายดีไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกสบาย
นอนหลับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ
บ่ได้ฝันเลยหลับอย่างเดียว
บ่ได้ฝันอีหยังเลย
บ่ได้ฝันอีหยังเลย
เลขเลิกบ่เห็นอย่างเลยสักตัว
บ่เห็นบ่เห็น โอ้
บ่มีหวยเหยอย่างตัวหนึ่งบ่มี
บ่มีหวยหรอกครับ
เมื่อวานนี้ที่ผมบอกไปผมลงไปผมบอกว่าที่นั่งคุยกันวันแรกบอกว่าหลวงตาท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ท่านบอกว่า เอ๊เคยเดินทุกวันไม่ได้เดินจะอยู่ได้ไหมเมื่อวานนี้ผมได้บอกหลวงตาว่า เดี๋ยวเดินรอบที่พักสงฆ์ ตั้มเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาหลวงตาไปหาเห็ดในป่า <laughs> ผมขำกากเลยแต่ผมกลับไปนอนเมื่อคืนผมนอนผมก็ขำแล้วผมก็ขำคำพูดตั้มคิดได้ไงพาหลวงตาไปหาเห็ดในป่า <laughs> พูดแล้วพูดแบบไม่คิดนะตั้มคือพูดเล่นมาแต่ว่าขำมากแล้วบอกไอ้คำนี้ ฮามาก
พี่สุริยาแล้วบอกแฟนผมว่าสิพาไปหาเกศ
อ๋อ
พาไปหาเห็ดเลยว่า
นะฮะหลวงตาท่านกำลังจะเดินออกจาริกธุดงค์ <laughs> ไม่ใช่จาริกธุดงค์แหมติดปากพูดมาหลายเดือน ท่านกำลังจะออกบิณฑบาตนะฮะ นี่เสวินะฮะเสวิก็ ถือ กำมังตามหลังมาเนี่ยสะพายย่ามด้วยเสวิ เศร้าใจนะฮะ โดนกักตัวอยู่ในนี้ นี่ฮะ เสวิมีกำมังอันเดียวอ่ะ พอนะ ไม่เยอะนะ ที่สุริยาก็ถือหน้ากากอนามัยไว้ รอเผื่อแจกนะเผื่อชาวบ้านเขาลืมมานะ นี่ อาจารย์นันเดินมาแล้วนะนี่อาจารย์นันเดินลัดทุ่งนามาเลย ตำนานสามผู้เฒ่าเฝ้าจีวร แล้วดังมากนะตอนนี้นี่ ตานันตาจันตาคมเนี่ยนะฮะ สามผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนี่ดังโอ้โห ดังยิ่งกว่าเรือไททานิกอีก ดังไปทั่วโลกเลยตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่ เห็นหน้าพี่นันนี่ทักทายได้เลยตาคมตาจันเนี่ย อันนี้ก็ นะฮะ มีการนำสิ่งของต่างๆมาใส่บาตรกันนะฮะ นี่ตามั่นนะฮะสวัสดีครับตามั่นครับสวัสดีครับ
ไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
โอ้เขาห้ามถ่าย
เดี๋ยวเข้าใจกันนิดนึงเดี๋ยวอธิบาย นะคะหยุดก่อนหยุดก่อน